สวัสดีครับท่านคณะกรรมการที่เคารพ ผมนายชัยศิริ โพธิ นักศึกษาหลักสูตรรัฐประศาสนศาสตร์มหาบัณฑิตมหาวิทยาลัยศรีปทุม จะมานำเสนองานสารนิพนธ์เรื่องมาตรฐานคุณภาพชีวิตผู้ต้องขังเรือนจำกลางคลองเปรม ความเป็นมาและความสำคัญ ในปัจจุบันสังคมไทยประสบปัญหาการกระทำผิดกฎหมายเป็นจำนวนมากและเป็นปัญหาใหญ่ต่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในสังคมเป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งในการพัฒนาประเทศรูปแบบของอาชญากรรมส่วนใหญ่เป็นการกระทำความผิดในคดีอาญาซึ่งมีโทษจำคุกทำให้กรมราชทัณฑ์ประสบปัญหาความแออัดของผู้ต้องขังภายในเรือนจำมีผลทำให้สภาพความเป็นอยู่ของผู้ต้องขังมีมาตรฐานต่ำกว่าที่ควร ปัจจุบันกรมราชทัณฑ์มีจำนวนผู้ต้องขังในความควบคุมเกือบ 400,000 คน เรือนจำกลางคลองเปรมเป็นเรือนจำความมั่นคงสูงรับผู้ต้องขังกำหนดโทษตั้งแต่ 15 ปีถึงประหารชีวิตสามารถรองรับผู้ต้องขังได้จำนวน 8,331 คน เมื่อมีผู้ต้องขังเป็นจำนวนมากดังนั้นจึงเกิดปัญหาความแออัดของผู้ต้องขังภายในเรือนจำซึ่งมีผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตของผู้ต้องขัง และที่ผ่านมาการศึกษาเกี่ยวกับคุณภาพชีวิตของผู้ต้องขังยังพบไม่มากนัก ผมจึงมีความสนใจที่จะศึกษาเกี่ยวกับคุณภาพชีวิตของผู้ต้องขังที่ถูกควบคุมอยู่ภายในเรือนจำกลางคลองเปรมเพื่อนำผลที่ได้ไปพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้ต้องขังต่อไป วัตถุประสงค์ของการศึกษา เพื่อศึกษาคุณภาพชีวิตของผู้ต้องขังเรือนจำกลางคลองเปรม เพื่อศึกษาปัญหาและอุปสรรคที่ส่งผลต่อคุณภาพชีวิตของผู้ต้องขังและนำเสนอแนวทางในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้ต้องขังต่อไป ขอบเขตการศึกษา ขอบเขตด้านเนื้อหาศึกษาเกี่ยวกับคุณภาพชีวิตของผู้ต้องขังคือเรื่องของปัญหาและอุปสรรครวมทั้งแนวทางในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้ต้องขังที่อยู่ในเรือนจำกลางคลองเปรมขอบเขตด้านกลุ่มตัวอย่างเนื่องจากงานวิจัยชิ้นนี้เป็นงานวิจัยเชิงคุณภาพจึงกำหนดผู้ให้ข้อมูลสำคัญแบ่งออกเป็น6กลุ่มได้แก่กลุ่มผู้ต้องขังกำหนดโทษ 25 ปีขึ้นไปจำนวน 10 คนกลุ่มผู้ต้องขังเพศทางเลือกจำนวน 5 คนกลุ่มผู้ต้องขังเข้าเกณฑ์พักการลงโทษจำนวน 5 คนกลุ่มผู้ต้องขังสูงอายุจำนวน 5 คนกลุ่มผู้ต้องขังพิการจำนวน 5 คนเจ้าหน้าที่จำนวน 5 คนรวมทั้งสิ้น 35 คน ขอบเขตด้านตัวแปรตัวแปรอิสระประกอบด้วยอายุศาสนาระดับการศึกษาฐานความผิดกำหนดโทษโทษที่เหลือและชั้นของผู้ต้องขังรวมไปถึงปัจจัยขั้นพื้นฐานได้แก่อาหารเครื่องนุ่งห่มที่นอนและยารักษาโรคส่วนตัวแปรตามได้แก่มาตรฐานคุณภาพชีวิตของผู้ต้องขังจำนวนทั้งสิ้น 10 ด้านมาจากข้อกำหนดมาตรฐานขั้นต่ำแห่งสหประชาชาติว่าด้วยการปฏิบัติต่อผู้ต้องขังประกอบด้วยด้านปัจจัย 4 ด้านสภาพแวดล้อมด้านความปลอดภัยด้านการได้รับอิสรภาพก่อนกำหนด ด้านการติดต่อสื่อสารกับบุคคลภายนอกด้านกีฬาและนันทนาการด้านสุขอนามัยด้านการเข้าถึงการศึกษาด้านการเข้าถึงการรักษาพยาบาลและด้านการลงโทษทางวินัยของผู้ต้องขัง ขอบเขตด้านพื้นที่ศึกษาเฉพาะเรือนจำกลางคลองเปรมศึกษาตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน 2562 จนถึงเดือนมีนาคม 2563 ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ หลังจากได้ศึกษาคุณภาพชีวิตของผู้ต้องขังในเรือนจำกลางคลองเปรมแล้ว ก็จะนำเอาแนวทางรวมถึงปัญหาและอุปสรรคไปพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้ต้องขังในเรือนจำกลางคลองเปรมต่อไป ผู้วิจัยได้ทบทวนแนวคิดทฤษฎีและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องได้แก่ ระดับความต้องการของมัสโลว์ข้อกำหนดมาตรฐานขั้นต่ำแห่งสหประชาชาติว่าด้วยการปฏิบัติต่อผู้ต้องขัง กฎหมายและระเบียบที่เกี่ยวข้อง แนวคิดเกี่ยวกับมาตรฐานคุณภาพชีวิต แนวคิดเกี่ยวกับทฤษฎีผู้กระทำผิด การจัดสวัสดิการผู้ต้องขัง งานวิจัยที่เกี่ยวข้องทำให้ได้กรอบแนวคิดดังต่อไปนี้ ตัวแปรอิสระดังที่ได้กล่าวไปแล้วประกอบด้วย ตัวแปรอิสระได้แก่ปัจจัยส่วนบุคคล และตัวแปรตามคือเรื่องของคุณภาพชีวิตของผู้ต้องขังทั้ง 10 ด้าน วิธีการศึกษา งานวิจัยเรื่องนี้เป็นงานวิจัยเชิงคุณภาพ ประกอบด้วยการวิจัยเอกสารและการสัมภาษณ์ โดยการสัมภาษณ์กลุ่มผู้ให้ข้อมูลสำคัญจำนวน 6 กลุ่ม ได้แก่ กลุ่มผู้ต้องขังกำหนดโทษ 25 ปีขึ้นไป กลุ่มผู้ต้องขังเพศทางเลือก กลุ่มผู้ต้องขังเข้าเกณฑ์พักการลงโทษ กลุ่มผู้ต้องขังสูงอายุ กลุ่มผู้ต้องขังพิการและเจ้าหน้าที่รวมทั้งสิ้น 35 คน โดยเครื่องมือที่ใช้คือแบบสัมภาษณ์แบ่งออกเป็น 2 กลุ่ม คือเอกสารและการสัมภาษณ์ จากกลุ่มเป้าหมายจำนวน 6 กลุ่ม รวมทั้งสิ้น 35 คน ผู้วิจัยเลือกผู้ให้ข้อมูลสำคัญแบบเจาะจง เครื่องมือที่ใช้คือแบบสัมภาษณ์ ในการวิเคราะห์ข้อมูลโดยใช้การตีความ การวิเคราะห์ข้อมูลจากการศึกษาในครั้งนี้โดยใช้การตีความพบว่าปัจจัยที่ส่งผลต่อคุณภาพชีวิตของผู้ต้องขังมีประเด็นที่น่าสนใจในเรื่องของความต้องการทางด้านร่างกาย ความตระหนักในเรื่องของสุขภาพร่างกายและจิตใจ ความสัมพันธ์กับบุคคลอื่น และความคาดหวังของผู้ต้องขังภายหลังพ้นโทษออกจากเรือนจำ สรุปผลการวิจัยอภิปรายผลและข้อเสนอแนะ ข้อมูลด้านปัจจัย 4 ผู้ต้องขังได้รับความเพียงพอ มีความพึงพอใจในรสชาติของอาหาร มีน้ำดื่มที่สะอาดและเพียงพอ ปัจจัยด้านเครื่องนุ่งห่ม ผู้ต้องขังได้รับแจกจากกรมราชทัณฑ์ปีละ 3 ชุด ปัจจัยด้านที่นอน ผู้ต้องขังมีความพึงพอใจในคุณภาพของที่นอนยางพารา พื้นที่นอนมีความสะอาด มีแสงสว่างเพียงพอและไม่มีปัญหาจากยุงและแมลงรบกวน ปัจจัยด้านยารักษาโรค ผู้ต้องขังสามารถรับยารักษาโรคสำหรับบรรเทาอาการป่วยเบื้องต้น รวมถึงการได้รับการรักษาพยาบาลอย่างทันท่วงทีที่เจ็บป่วย ข้อมูลมาตรฐานคุณภาพชีวิต ด้านสภาพแวดล้อม กลุ่มผู้ต้องขังที่มีโทษมากกว่า 25 ปีใช้พื้นที่ในการออกกำลังกายในเวลากลางวัน กลุ่มผู้ต้องขังสูงอายุใช้พื้นที่ในศูนย์สูงอายุเพื่อทำกิจกรรมและนันทนาการ กลุ่มผู้ต้องขังพิการใช้พื้นที่รอบโรงเลี้ยงอาหารและพื้นที่ศูนย์ผู้สูงอายุเพื่ออ่านหนังสือ กลุ่มผู้ต้องขังเพศทางเลือกใช้พื้นที่ฝ่ายการศึกษาและพัฒนาจิตใจเพื่อทำกิจกรรมและใช้พื้นที่ฝ่ายควบคุมเพื่อพักผ่อนในวันหยุด กลุ่มผู้ต้องขังที่เข้าเกณฑ์พักการลงโทษในวันธรรมดา ผู้ต้องขังจะออกทำงานสาธารณะนอกเรือนจำ ส่วนในวันหยุดจะใช้พื้นที่ว่างฝ่ายควบคุมเพื่อพักผ่อนและเล่นกีฬา ด้านการอยู่ร่วมกันของผู้ต้องขัง ให้ความสำคัญกับการพึ่งพาอาศัยกัน ด้านความปลอดภัย ให้ความสำคัญกับเรื่องสิทธิส่วนบุคคลและความปลอดภัยในการอยู่ในเรือนจำ ด้านการได้รับอิสรภาพก่อนกำหนด ผู้ต้องขังทุกคนให้ความคาดหวังภายหลังได้รับการพ้นโทษ โดยผู้ต้องขังทุกคนให้ความสำคัญกับการได้รับพระราชทานอภัยโทษ ด้านการเตรียมความพร้อมก่อนปล่อย ผู้ต้องขังทุกคน ได้รับการอบรมเตรียมความพร้อมรวมถึงสามารถเข้าถึงการให้ความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ และการได้รับเงินทุนสนับสนุนภายหลังพ้นโทษตามหลักเกณฑ์ ด้านการได้รับความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่เกี่ยวกับสิทธิต่างๆ ได้รับความสะดวกในการสอบถามสิทธิและหลักเกณฑ์การพักการลงโทษจากเจ้าหน้าที่ โดยเปิดโอกาสให้ผู้ต้องขังสอบถามรวมถึงเจ้าหน้าที่จะมีการแจ้งให้ผู้ต้องขังทราบก่อนล่วงหน้า ด้านการฝึกวิชาชีพในระหว่างถูกคุมขัง เรื่องของการฝึกวิชาชีพส่วนใหญ่ ผู้ต้องขังที่เข้ารับการอบรมก็เพื่อต้องการใบรับรองผ่านการอบรมเพื่อนำไปใช้เลื่อนชั้น มากกว่าที่จะนำความรู้จากการอบรมไปประกอบอาชีพจริง เรื่องระยะเวลาการต้องโทษก็มีผลต่อความสนใจในการฝึกวิชาชีพ และเรื่องของความต้องการของผู้ต้องขังที่สนใจจะฝึกวิชาชีพ เรือนจำจัดให้มีการอบรมฝึกวิชาชีพ โดยผู้ต้องขังสามารถฝึกวิชาชีพในด้านต่างๆที่เรือนจำจัด การติดต่อสื่อสารกับบุคคลภายนอก ได้ข้อมูลสำคัญในเรื่องของการเยี่ยมญาติมีผลต่อพฤติกรรมของผู้ต้องขัง ผู้ต้องขังจะประพฤติตนอยู่ในระเบียบวินัยของเรือนจำเพื่อรักษาสิทธิในการเยี่ยมญาติ การเยี่ยมญาติมีทั้งกรณีปกติและเยี่ยมญาติผ่านแอปพลิเคชัน LINE รวมถึงการเยี่ยมญาติใกล้ชิด การรับส่งจดหมายมีทั้งแบบปกติและการส่งอีเมล ด้านการเข้าถึงข้อมูลข่าวสารภายนอก ผู้ต้องขังรับทราบข่าวสารจากโทรทัศน์ โดยเรือนจำจะเปิดโทรทัศน์ให้ผู้ต้องขังชมตั้งแต่เวลา 16:30 น.ถึงเวลา 21 น.ของทุกวัน ทั้งนี้มีการกำหนดรายการที่ไม่อนุญาตให้ผู้ต้องขังได้รับชมเช่นมวยและฟุตบอลเพื่อป้องกันผู้ต้องขังเล่นการพนัน ด้านกีฬาและนันทนาการ ผู้ต้องขังใช้เวลาว่างในตอนกลางวันเล่นกีฬาและนันทนาการโดยเรือนจำจัดอุปกรณ์และพื้นที่ให้ทำกิจกรรม ทั้งนี้เรือนจำสนับสนุนให้ผู้ต้องขังมีสุขภาพร่างกายจิตใจที่ดี ส่งเสริมการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ด้านสุขอนามัย กลุ่มผู้ต้องขัง ให้ข้อมูลตรงกันในเรื่องของจำนวนห้องสุขาเพียงพอต่อจำนวนผู้ต้องขัง มีน้ำเพียงพอสำหรับชำระล้างร่างกาย โดยเรือนจำจัดให้ผู้ต้องขังทำความสะอาดพื้นที่ ในประเด็นของเครื่องอุปโภคบริโภคและของใช้ส่วนตัวที่ได้รับจากเรือนจำพบว่าไม่เพียงพอต่อความต้องการของผู้ต้องขังดังนั้น เรือนจำจึงจัดให้มีการแก้ปัญหาโดยการให้มีสินค้าเครื่องอุปโภคบริโภคจำหน่ายในร้านสงเคราะห์ผู้ต้องขัง โดยผู้ต้องขังสามารถซื้อของใช้ได้ในวงเงินไม่เกินวันละ 300 บาท ด้านการเข้าถึงการศึกษา ผู้ต้องขังสามารถเข้าถึงการศึกษาได้อย่างสะดวกตามความสมัครใจ โดยเรือนจำสนับสนุนให้ผู้ต้องขังได้รับการศึกษาตามความสมัครใจ โดยมีเป้าหมายที่ต้องไม่มีผู้ไม่รู้หนังสือ รวมถึงการให้ความสำคัญการพัฒนาจิตใจด้วยการอบรมหลักสูตรสักษาสมาธิ ด้านการลงโทษทางวินัย ผู้ต้องขังรับทราบระเบียบข้อบังคับรวมถึงสิทธิจากการอุทธรณ์ร้องทุกข์จากเจ้าหน้าที่ได้อย่างสะดวกโดยเรือนจำจัดให้มีตู้แดงเพื่อรับเรื่องร้องเรียนทั้งนี้พระราชบัญญัติราชทัณฑ์ 2560 เป็นเครื่องมือในการควบคุมผู้ต้องขังให้อยู่ในระเบียบวินัยและเป็นมาตรฐานในการดำเนินงานของเรือนจำข้อเสนอแนะ จากการศึกษาครั้งนี้พบว่าลักษณะการดำรงชีวิตของผู้ต้องขังในภาพรวมอยู่ในระดับมาตรฐานแต่สิ่งที่ควรปรับปรุงและพัฒนาคือเรื่องของการจัดการระบบสาธารณูปโภคของเรือนจำควรมีโครงการในเรื่องของการปรับปรุงระบบท่อน้ำประปาของเรือนจำรวมถึงสำรวจการใช้น้ำประปาเพื่อเก็บข้อมูลและมีนโยบายการรณรงค์ประหยัดการใช้น้ำ ในการศึกษาครั้งต่อไปควรทำการศึกษาเปรียบเทียบมาตรฐานคุณภาพชีวิตกับเรือนจำอื่น เพื่อศึกษาปัญหาอุปสรรคของเรือนจำทั่วประเทศในเรื่องของมาตรฐานคุณภาพชีวิตผู้ต้องขังโดยให้หน่วยงานหรือบุคคลภายนอกเป็นผู้เก็บข้อมูลเพื่อลดความเกิดความเอ็นเอียงของคำตอบ จบการนำเสนอครับขอบคุณมากครับ